เข้าสู่โปรโมชั่นพิเศษกันอีกแล้วนะคะกับในส่วนของทางห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาเทสโก้โลตัสนครศรีธรรมราชนั่นเอง และในสำหรับช่วงนี้นะคะจะเจอกับดิฉันเช่นเคยค่ะ กับ mc นิสานั่นเองนะคะก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะดำเนินรายการจัดรายการสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน และวันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะ มาพร้อมกับพี่ช้างนะคะสุดน่ารักของเรานั่นเอง สำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะตอนนี้นะคะนำน้องๆมานะคะพาน้องๆมาที่พี่ช้างของเราได้นะ นะคะมาถ่ายรูปนะคะ take photo กับพี่ช้างของเราได้เลยค่ะนะคะซึ่งพี่ช้างของเราก็จะมาเป็นรอบๆนะคะถ่ายรูปไหมคะมาถ่ายรูปกับพี่ช้างได้นะนะคะ และก็นะคะนอกเหนือจากนี้ต้องบอกว่านะคะพี่ช้างของเรามาทั้งทีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากันอีกแล้วค่ะสำหรับสุดสัปดาห์นี้ เรียกกันได้ว่านะคะกับในส่วนของทางห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาเทสโก้โลตัสนครศรีธรรมราชของเรา ฉลองย้ายร้านใหม่ สวยใหญ่ใหม่กว่าเดิมนะคะ และที่สำคัญค่ะคุณขาต้องบอกว่าวันนี้ค่ะทั้งซื้อนะคะซื้อแล้วเนี่ยเรามีในส่วนของลดค่ากำเหน็จให้ด้วย ไม่ว่าคุณจะซื้อเงินสด สแกน QR code นะคะลดค่ากำเหน็จไปเลย 50%นะคะ และยังไม่พอค่ะคุณขานะคะ ค่ากำเหน็จของเราเริ่มต้นเพียงแค่ 499 บาทเท่านั้นนะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ท่านที่บอกว่าเอ๊ะซื้อเครื่องสลึงหรือ 1 บาทนะคะ มีของแถมอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ของแถมของเราจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของ กระเป๋านะคะ limited สวยๆนะคะ เรามีแจกให้พัดสปริง แก้วน้ำ limited ค่ะนะคะ รวมไปถึงในส่วนของเหรียญเอ็ก